โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูการอัปเดตในวันที่ 18 นะครับมกราคมเนาะก็ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง มีระบบอะไรเข้ามาระบบไหนที่ดีอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีอีเวนต์อะไรเข้ามาบ้างนั่นเองเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire RoV และรวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover มานี่คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อันดับแรกอย่างที่บอกนะครับว่าอีเวนต์เนี่ยเป็นตู้กาชา ของซีซั่น3นะครับซึ่งจะอยู่ประมาณ ที่ดูๆแล้วเนี่ยนะครับตาม Battle Pass เนี่ยอยู่ประมาณ 19 วันโดยประมาณนะครับนะตาม Battle Pass เลย Battle Pass ออกปุ๊บ Battle Pass ใหม่ต้องเข้ามา เพราะฉะนั้นตู้นี้น่าจะอยู่ประมาณ 19 วันประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีเวนต์อันอื่นนะครับจะเป็นอีเวนต์ทอยลูกเต๋านะครับซึ่งเราสามารถเติมแพ็กเกจเอาลูกเต๋าทอง เพื่อเอามาปั๊มตัวของแบบว่าไอตัวรองเท้าได้ ถ้าเราผ่านตัวของระดับ 10 ไปแล้วเนี่ย ทุกรอบที่เราผ่านเรื่อยๆผ่านเรื่อยๆผ่านเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้เป็นรองเท้าแทน แล้วก็ระดับ 9 เนี่ยจะเป็น skin ของตัวลาเดสนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำ quest ได้ฟรีจากตัวนี้ด้วยใช้พลังงาน 300 แต้ม อัญเชิญ 50 ครั้งนะครับปลุกเสกอุปกรณ์ 3 ครั้ง ทำการปลูกพรสวรรค์ใช่ไหมครับ อัปเกรด skill ผ่านความท้าทายจำกัดเวลาอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ของพวกนี้ด้วย ซึ่งมันมีจำกัดนะ มันสามารถทำได้จำกัดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เนื้อเรื่องบทที่ 7 เข้ามาเพิ่มนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นการเก็บดาวเพื่อเอาใบกาชา แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น quest ที่เอาไว้ตี raid boss โกเลมสีแดงกลับเข้ามาอีกแล้วนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินนะเป็นไม้นั่นเอง ซึ่งถ้าเติมตันเนี่ยประมาณ 50,000มั้งคิดว่านะครับก็เรียกได้ว่าแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ได้เครื่องประดับด้วยนั่นเองเนาะก็ตามนี้นะครับถ้าใครรวยก็จัดไปแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวโปรโมชั่นเติมเงินเนี่ยที่มันจะเป็นแบบว่าไอตัวแพ็กเกจลูกเต๋า แพ็กเกจลูกเต๋าอยู่ไหนอะ่ะ มันน่าจะมีอยู่นะ โอ้ แพ็กเกจลูกเต๋าเดี๋ยวมันไม่มีเหรอแพ็กเกจลูกเต๋าปกติมันต้องมีแพ็กเกจลูกเต๋าด้วยนะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับแพ็กเกจลูกเต๋าแสดงว่ารอบนี้ทำไมไม่มีให้ซื้ออะงงแปลกๆนะครับอ่ะ แล้วก็ตู้กาชาครับเดี๋ยวตู้กาชาเนี่ยมี 3 ตู้ตามที่ผมเคยอ่านไปก็คือตู้กาชา rate up ตัวละคร มีโอกาสเปิดได้ตัวละครแล้วก็ skill ด้วย แล้วก็ตู้สลับหน้า skill pure ๆ 200 ครั้งการันตีนะครับแต่สุ่มนะขอย้ำแล้วก็ตู้ step up สังเกตครับตู้ step up เนี่ยปกติจะมี 5 step ตู้นี้มี 7 step แล้วก็ถ้าเราเปิดถึง step ที่ 4 เนี่ยจะได้เลือกตัวของการ์ด skill ตัวอะไรก็ได้เป็นตั๋วเลือกนะแล้วก็ตรงนี้ครับถ้าปลดล็อกถึงระดับ 7 เนี่ยเราจะได้ตั๋วเลือกตัวละครอะไรก็ได้ใน 3 ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าไม่ได้ซีเรียสมากก็เปิดตู้นี้แต่ผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีเอาเก็บเพชรเนี่ย Black Crystal เนี่ยไว้เปิดตู้ Black Astra ดีกว่านะครับก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะลองดูเอาได้นะครับแล้วก็ ตัวของแบบว่าอีเวนต์เนี่ยจะมีประลองจะเข้ามาในวันที่ 22 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ 22 มกราคมซึ่งจะสามารถใช้ได้เฉพาะตัวละครสาย Attacker สาย Support แล้วก็สาย Debuff เพราะว่ามันจะแบนตัวสาย Healer แล้วก็สายแทงเพราะฉะนั้นก็เล่นสาย speed อัดกันครับประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวของท้าทายจำกัดเวลาอย่างที่บอกครับมีบอสโกเลมเข้ามาใหม่ บอสโกเลมเข้ามาแล้วรอบก่อนเนี่ยจะเป็นตัวของเศษตัวอเนกประสงค์ซึ่งรอบนี้ก็เป็นเศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเนี่ยมีจูเลียสเนี่ยสบายเพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวสีแดงนะก้อนแรกตัวนี้ไว้ทุกๆ ครั้งเนี่ยผมว่าสบายแล้วนะแล้วก็เล่นถึงแค่ระดับตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ดีมากครับสังเกตว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเริ่มจากระดับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเราเคยผ่านระดับไหนแล้วเนี่ยมันจะให้เราเล่นระดับนั้นได้เลยแสดงว่าถ้าใครเริ่มสตาร์ทที่ระดับ 5 หรือว่าระดับ 6 เนี่ยสบายมากแต่ว่าบอสตัวเนี้ยมันยากมากๆนะระดับ 7 ระดับ 6 เนี่ยยากกว่าตัวของบอสงูเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่เคยมีใครผ่านด่าน 7 เลยมั้งนะครับในเซิร์ฟไทยเนาะแล้วก็ระบบอีกระบบหนึ่งที่ผมมองว่าดีมากๆที่แบบโคตรอภิมหาดีแบบดีที่สุดแล้วนะครับคือระบบ auto สังเกตค่าพลังเนี่ย 200,000 ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถกด auto ตรงนี้ได้เพราะว่าการกด auto เนี่ยค่าพลังเราต้องเกินด่านแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถกด auto ได้เลย สามารถกด auto ได้เลยเพราะว่าเขาปรับใหม่แล้วขอแค่เราผ่านด่านนั้นๆเราก็จะสามารถกดฟาร์ม auto แบบออฟไลน์ได้สมมติผมอยากฟาร์ม auto ด่านนี้ใช่ไหมครับแบบอยากลองเล่นด่านนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย ปกติแล้วเราต้อง auto ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวเนี้ยระบบใหม่ก็คือเราใช้ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กด auto สังเกตพลังผมไม่ถึงเห็นไหม สังเกตพลังผมไม่ถึงเนี่ยแต่ผมสามารถ auto ได้แล้วเห็นไหมเนี่ยระยะเวลาคือ1นาทีเพราะฉะนั้นแบบนี้ดีมากแถมระบบนี้ไม่ได้ใช้แค่ตัวของตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับมันสามารถใช้ฟาร์มตัวของแบบว่าไอตัวนี้ได้ด้วย ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะค่าพรสวรรค์ตามด่าน เนี่ยผมสามารถแบบว่าไปฟาร์มตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยพวกด่านสูงๆเนี่ยปกติเราจะไม่สามารถกด auto ได้หรือว่ากดข้ามได้รอบนี้เนี่ยถ้าเรามาสู้อ่ะอย่างที่บอกมันติดตัวนี้อยู่นะนี่มันติดตัวนี้อยู่นะครับ คือปกติเราจะไม่สามารถกดใช้ใบข้ามหรือว่ากด auto ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าผ่านแบบ 3 ดาวแล้วเนี่ย โดยที่พลังเราไม่ถึงก็ตาม เราสามารถกดกวาดล้างได้เลย มันจะเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับระบบนี้นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวผมหยุดก่อนแล้วกันประมาณนี้เห็นไหม กวาดล้างนะครับ อันนี้สมมุติผมจะมาเล่นตรงนี้ ถ้าค่าพลังเนี่ย ค่าพลังด่านเนี่ย สังเกตค่าพลังด่านเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 180,000 ค่าพลังผม 90,000 ใช่ไหม ปกติมันจะไม่สามารถกดกวาดล้างได้ แต่ว่ารอบนี้ กดข้ามได้เลย easy คือแบบ holy shit เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปฟาร์มด่านตัวของค่าความสัมพันธ์ด่านไกลๆเนี่ย ไอตัวที่ได้เนี่ย ค่าความสัมพันธ์มันก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น ด่านล่าสุดประมาณ 700 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มได้ดีกว่าเดิมเยอะขึ้นเลย เพราะฉะนั้นระบบรอบนี้คือดีมากๆนะครับ หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้นั่นเอง ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ spoil มาแล้ว Black Asta 12 กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นใครจะเปิดตู้นี้ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ